ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมก็ตามที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ออกมาตอนช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเองนะครับผมแต่ว่าผมว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันรู้สึกจะไม่ค่อยมีใครเล่นกันใน PVP เลยนะผมรู้สึกว่ามันหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมสำหรับเจ้าโกคูวาร์ปของผมที่ผมรอมาอย่างก็เนิ่นนานนะจากตัวที่มันเป็นโกคูวาร์ปตัวสีเขียวใช่ไหมก็กว่าจะมาตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนานมาก แล้วพอมาเนี่ยมันก็ไม่ได้ประทับใจอย่างที่ผมคิดไว้เลยนะ คือมันน่าประทับใจตรงที่ว่าการ์ดเขียวของมันเนี่ยสามารถที่จะต้านสีได้แบบ infinite เลยนะครับผม ก็คือต้านสีได้ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ถูกยกเลิกได้ด้วยนะครับผมสำหรับต้านสีของเจ้าการ์ดเขียวของโกคูวาร์ปตัวนี้นะ แล้วก็ ในส่วนของมันจะมีที่เด่นๆเลยก็คือจะเป็นการ์ดหมัดแล้วก็การ์ด blast เนี่ยที่เป็นการรีเกจหลบได้แต่รีได้แค่ 10% นะครับผมแค่ 10% ไม่ได้สิก็ 10% ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผมในส่วนของการ์ดฟ้าก็จะรีเกจหลบได้อีกเหมือนกันเป็น 70% นะสำหรับการ์ดฟ้าก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะสำหรับการที่โกคูวาร์ปเนี่ยมันเป็นเน้นในการพริ้วไหวดุจสายน้ำนะครับผมแล้วก็ main มันก็จะรีเกจหลบได้ 100% ด้วยนะครับผมก็สำหรับผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะแต่คือในมุมมองผมมันรู้สึกว่าโอเคแต่ว่าก็ยังผิดหวังอยู่ตรงที่ว่า ด้วยความที่มันเป็นสีม่วงด้วยมั้งและ meta ตอนนี้สำหรับบิสโกฮังก็ยังเล่นได้แล้วก็ในส่วนของ มาจินเบจิต้าที่เป็นตัว ultra ก็ยังเล่นได้อยู่นะครับผมก็เลยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันแล้วผมลืมอีกอย่างหนึ่งข้อเสียจุดด้อยของมันเลยก็คือ ตัวนี้เนี่ย มันไม่มีกรอบป้องกัน blast ครับทุกคนสำหรับการ์ดหมัดนะก็ค่อนข้างที่จะแย่หน่อยนะครับผมสำหรับการ์ดหมัด แล้วก็สำหรับทีมนะครับผมทีมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะทีม Equip นะครับผมใครอยากใส่ตามก็ใส่ได้นะเพราะว่าเจ้าตัวโกคูตัวนี้มันเป็นสาย blast นั่นเองนะครับผมแต่ผมก็ ให้สาย blast ไปเต็มที่มีการ์ดหมัดการ์ดเอ้ยไม่ใช่การ์ดฟ้าการ์ด ultimate ไปด้วยนะครับผมแล้วก็นี่จวกหมัดเอ้ยจวก blast ไปเต็มๆเลยนะก็ทีมนี้เนี่ยผมมองว่าเซลล์น่าจะเป็นตัวแบกที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลุยกันใน PVP ดีกว่านะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมฝากทุกคนนิดนึงนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าโกคูวาร์ปเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมหลังจากที่ผ่านมาแบบไม่กี่เดือนเองนะครับผมแบบแป๊บเดียวจริงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูใน PVP ดีกว่าลุย มาลุยเกมแรกครับผม เกมแรกนี่เราเจอกับโลเซสีเขียวแต่ว่าเขาดาวโอเค เปิดมาถึงผมเจออย่างนี้หรอเอาจริงๆโอ้ยสวย เรา cancel buff ด้วยครับ เอ๊ะ cancel buff อะไรวะ ใคร cancel buff เขาหรือเรา โดนไหม โอ้โหไม่โดนแบบนี้ก็เราก็โดนแทนเดี๋ยวผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่กับการที่โอ้โห <laughs> ดวงติด paralyze ครับผม คือผมงงมากเลยไม่เจอไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เจอทีมไดหมานะผมแต่กลับเจอ paralyze จาก เจ้าโลเซ่โอ้โหแล้วผมโดนยังโดนไม่หยุดเลยตอนนี้ blast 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 โอ้โหขอฟ้าเลยติดอีกไหม paralyze อะโอ้โห โคตรเสียว ผมไม่คิดว่าเขาจะโจมตีมาเลยอะแต่เขาก็โจมตีมาเลย โอ้อะไรวะ ไหนๆๆๆโอ้ยแล้วเขาหลบได้สวยจัดผมต้องเปลี่ยนทางมาเพื่อ disrupt สักเล็กน้อยนะ ยังไม่ค่อยได้ ยังไม่ใช่ไม่ค่อยครับผมโกคูนี่ยังไม่ได้ออกโรงเลยนะ โอเคดีนะโลเซเขาแค่5ดาวผมรอด ผมยังแบบว่าอยู่ในเกมอยู่โอ้ เขาหลบ perfect แล้วอะไรอ่ะโอ้เด้งเลยครับผมชีวิตแรกผมเด้งเลยมา ได้จังหวะผมบ้างแล้วแล้วเขาสีเขียว2ตัวด้วยเจอผมซุยแน่ ฟึบ โอเคเขาเปลี่ยนในส่วนของเจ้าเซลล์อัลตร้ามา อู้ไม่ครึ่งหลอดวะ คือ ถ้าครึ่งหลอดซะหน่อยนะมันจะได้ล็อกการ์ดเราโอ้โหแล้วเขาหลบ perfect แบบนี้คนนี้เขาเป็นนะหรือว่าผมใจร้อนเมื่อเกมแรกผมก็รู้สึกใจร้อนๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แบบนี้ผมจะรอดปะวะโกคู ผมว่าโกคูเรายังมีสิทธิ์รอดอยู่มั้ง ผมว่ารอด รอดเถอะ โอ้ยเกือบอยู่นะเนี่ย เรียบร้อยผมโดนแท็บไหมโอ้โหโดนแท็บจริงด้วยเอาอีกที โอ้โหแบบนี้เขาก็โอ้แล้วโกคูตัวรีวิวผมก็ไปแล้วดิอย่างเงี้ย โอ้โหไม่รอดครับผม ผมว่าแล้วเหตุผลที่มันหายไปคืออะไร มาผมจะสู้สุดใจเหรอวะ เกมแรกด้วย ศักดิ์ศรีเกมแรกมันค้ำคอ ไม่อยากจะแพ้เกมแรกถ้าแพ้เกมแรกมันจะเป็นดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการเล่น PVP วันนี้ โอ้ย อีกทีเดียวเพื่อนโอ้ ผมถามจริงๆอะทำไมมันถึง เปลี่ยนแล้วก็มาโดดแบบนั้นวะคืออะไรอะมันคือเทคนิคอะไรอะเพื่อน ผมยังไม่กล้าเปลี่ยนแบบนั้นเลยเสียแบบการเปลี่ยนตัวฟรีๆ1อันอะเสียอีโลฟรีๆ1อันอะผมยังไม่กล้าทำเลย แต่นายทำได้ไงวะ โอ้โหแล้วเรียบร้อยเหลือเซลล์ตัวเดียวทำไงเนี่ย เฮ้ย โดด โอ้โหแย่แล้วว่ะ มันต้องโดด2ทีได้แล้วเพื่อน โอ้ โอเคสวยครับ ผมขอจั่วการ์ด ultimate ได้ไหม ได้ไหม โอเคการ์ด ultimate เรามาแล้วเดี๋ยวเรากดการ์ด ultimate ไปเพื่อที่จะรีเกตหลบเราด้วยนะครับผมใช่ไหมการ์ด ultimate เรารีเกตหลบตัวเองปะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพิ่งรีวิวเซลไปด้วยแต่ก็จำไม่ค่อยจะได้แล้วเพราะว่าไม่ได้เล่นบ่อยไงสำหรับทีมของเซลหรือว่าเซลซาก้าอะไรพวกเนี้ยไอโกคูนี่ผมว่า จำไม่ค่อยได้เขาอุ้ยตุยโอเคเรารีเกตหลบด้วย โอ้โหไม่ใช่อย่างนี้ดิ เฮ้ยเรามี ability ครึ่งหลอดปะวะเอ้ยแต่เขาโดนลบ buff นะถ้ากดการ์ด ultimate โดนนะถ้ากดการ์ด ultimate โดนลบ buff นะเพื่อน อ๋อครึ่งหลอดเราใช้ไปแล้วโอเค โดนลบ buff ซึ่งเราน่าจะรอดนะครับผมเพราะว่าเขาไม่มี buff การต้าน endurance เรานะ โอเคถือว่าเราได้เปรียบนะตรงนี้ บึ้มโอเคหนึ่งชีวิตเราเกิดขึ้นมา โอเคสวย โดดสวยครับ จังหวะมันเป็นใจเหลือเกินโอ๊ยแย่ละมันไม่เป็นใจละ ไม่เป็นใจแล้ววะ เราต้อง โอเค จังหวะเราต้องแบบนี้ต้องซิ่งๆแบบนี้ สวย มานี่ขอดราก้อนบอลอีกลูกหนึ่งไปไหนวะเอ้ย ปุ๊บปุ๊บมาปั๊บโอเคดราก้อนบอลอีกลูกหนึ่งโอเคผมขอน้อมรับไว้แล้วกันตรงนี้สำหรับดราก้อนบอลโอเคครับผม ผมจะเข้าไปใกล้ๆเพื่อที่จะกด R นะ นั่นแหละครับผม ไม่โดดแล้วโจมตีมาแบบนี้ก็เรียบร้อยขออย่าเดาถูกนะเพื่อนขอร้องอย่าเดาถูกนะเพื่อน โอเค ใจว่ะสะใจว่ะ comeback มาครับเกมที่2ของเรานะครับผมก็เจอ พูดไม่ทันขาดคำนะเจอบิสโกฮังบังโกฮีสอีกแล้วไป ต้านสีแบบว่าถาวรแบบลบไม่ได้ด้วยนะไม่ว่าเราจะโดนแบบว่าลบ buff สักกี่ลบ buff เราก็จะไม่โดนการ ลบต้านสีของเราอ๋อแต่ว่ามันอยู่แป๊บเดียว เสียดาย ที่มันอยู่แป๊บเดียวนี่แหละแต่มันก็ควรอยู่แป๊บเดียวนะถ้าเกิดว่าอยู่นานเกินไปก็เดี๋ยวสีเหลืองแม่งจะร้อง ขอชีวิตแล้วก็เอาไปอีกครับผมการ์ดเขียวผมเยอะนะเพื่อนอย่าทำแบบนี้อุ้ย จั่วการ์ดฟ้าด้วย ตอนนี้ได้ดีเกตหลบแบบเท่ๆ ขอรีเอ้ยไม่ใช่ขอรีขอต้านสีอีกรอบนึงโอเคสวย เดี๋ยวเราต้านสีเสร็จมาบางทีเราจะ ไม่โดนลบ buff นะไม่ว่าเราจะกดการ์ดฟ้าการ์ดอะไรโอเค ไม่โดนลบต้านสีของเราโอเคครึ่งหลอดสวยงามมากเร็วปีดเร็วตีเอ้ย อันนี้ ไอ้นี่กลัวไอ้นี่กลัวเรานะกลัวเราเลื่อนเข้าไปใกล้ๆนะ เอ้า กลัวเราเลื่อนเข้าไปใกล้ๆแล้วทำไมนายถึงทำแบบนี้ล่ะเอาไปก่อนครึ่งหลอดแล้วก็เปลี่ยนตัวมาดิ สวย ต้านสีด้วย เรียบร้อยไปหวันครับผม ก็ สีฟ้าเสร็จไปแล้วหนึ่ง ตัวที่เป็นปัญหากับสีแดงทั้งสองตัวของเรา สวย และจังหวะนี้มันเป็นของเราอีก เดี๋ยวนะแล้วเลือดมันเด้งด้วยนะสำหรับไอโกคู Tree of Might โกคูต้นไม้ของเราบรึม นิดเดียวเกือบมิดหลอด เฮ้ยเอ้ามันทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันเลื่อนมาข้างหน้าแบบว่ากำลังจะแบบโฟลตมาข้างหน้าแล้ว ใช่เหรอวะมันทำงานได้ด้วย อันแน่อันนี้ผมรู้ทันผมรู้ทันเออ หลบดิสวย เราจะกดทันไหมเนี่ยนั่นไงผมว่าแล้วว่า ผมว่าแล้วว่าเราต้องกดไม่ทันว่ะ โอ้เสียดายเลยอันนี้ผมเสียดายจริง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องสูญเสีย การ์ด ultimate ของเราแน่ๆเลยโอ้โห เสียชีวิตเลยดีกว่าเสียทั้งเซลล์ตัวแบกโอ้โหเสียดายว่ะ ปึ๊บ สวยครับผมหลบ perfect vanish แบบเท่ๆหล่อๆ ต้องเปลี่ยนครู Tree of Might นะ เปลี่ยนมาดิครูต้นไม้อะเพื่อน โหแล้วเราไม่มีการเขียวด้วย อันตรายจัด สวยพูดถึงการเขียวปุ๊บการเขียวแม่งมา โอ้ยเขากลัว step เราโดดคอมสวยจังหวะไงเขาก็เลยต้องกลัวนะ สวยครับแบบนี้ได้ไหมอย่าแท็บนะเพื่อนสวยครับผม มีการฟ้าเพื่อรีเกตหลบของเราด้วยนะ เราใจเย็นๆได้แล้วก็ main เราลบเอ้ย main เรารีเกตหลบได้เหมือนกันโอ้โห ผิดสูตรอะผิดสูตรอันนี้ผิดสูตรต้องเปลี่ยนหนีนะ โอ้โหแล้วเขาต่อยมาเลยก็เรียบร้อยเลยครับผม เอ้ยแต่เขาไม่มี Special Beam Cannon ที่จะยิงเราแล้วนะ สำหรับทั้งเราก็น่าจะอยู่รอดปลอดภัยโอ้โหแล้วเขาได้ฮิวอีกเหรอวะจากการเขียวเนี่ย โอ้แล้วเขาต้าน เอ้ยไม่ใช่ต้านเขาการ์ดฟ้ามาแบบไม่มีต้านสีโอ้โหแต่ก็ยังแรงอยู่เนี่ย โอเคสวยโดด2ทีตามสูตรของคนโลก มาครับ โกคูต้นไม้จะลงมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเสี่ยง กด RR ไปเลยนะวัดใจว่าเขาจะเปลี่ยน Tree of Might ไหมผมว่าเขาต้องเปลี่ยน Tree of Might ลงมานะโกคูต้นไม้เนี่ย เอาไม่เปลี่ยน แล้วผมมีการเขียวด้วยไง ทำไมเขาไม่เปลี่ยนวะอ๋อหรือว่าเขาคิดว่าเกรดเคาน์เตอร์ของเขาจะใช้ได้หรอมันใช้ไม่ได้ครับเกรดเคาน์เตอร์มันหมดเวลาไปแล้วนะเพื่อน นายปล่อยให้มันนานเกินอ่ะ เรามีรีเกตหลบนะทุกคน สวยแล้วเขาโจมตีมาแบบนี้เราก็รอจังหวะได้ชิวๆอีกทีไหมแต่เรารีก็กินหลบดีกดเล็บอะไร สวยผมว่าแล้วว่าเขาแบบถ้าเกิดว่าเขาไปอยู่ไกลๆเขาต้องแถบ พอแถบปุ๊บพอเราอยู่ระยะกลางก็เรียบร้อย tackle มาก็เสร็จโจรดิครับผมแบบนี้ได้ปิดสวยด้วยนะครับผมได้ดูท่าที่ไม่ค่อยจะได้ดูเท่าไหร่นะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันเกมถัดไปดีกว่า มาครับทุกคนเกมถัดมาครับผม จะอุ้ยเจอไดมะเลยเหรอมาถึงผม แต่ก็ไม่เจอมา2เกมแล้วไดมะเอ้ยเอ้าโดนมันจะพูดไงโดน ไม่รู้ว่าโดน โดนไปก่อนครับแบบนี้การ์ดฟ้าลั่นๆบรึ๊บอุ้ยเอาไปก่อนครึ่งหลอด สวยแล้วผมได้อีกครับผมการ์ดเขียวไม่เลื่อนมาแบบนี้ก็เสร็จโจรดิรออะไรล่ะเพื่อน ต้านสีด้วยแต่ว่า เอาเซลล์ดีกว่าเพื่อความชัวร์เนาะ จะได้ทำแบบว่า damage แบบไม่ต้องคิดมากอะไรแต่ว่าการ์ดก็หมดมืออยู่ดี กับเจ้าทีมไดมะ มาลำกระบองเหรอเพื่อนอ๋อ แล้วผมคล่อมจังหวะโดนได้ยังไงวะเปลี่ยนมาก่อนเลยครับสำหรับเจ้าทั้ง อุ้ย โอ้โหทำไมมันแรงจังวะยังไม่ได้เซ็นใครไม่ใช่เหรอเพื่อน เอาคืนไปบ้างดิ เอาคืนไปบ้างดิ ดูถูกทั้งผมเกินไปแล้ว โอ้โหโดน โอ้เสียดายโอเคผมเปลี่ยนถูกครับผม cover change การ์ดหมันนะสำหรับคูวาร์ปเรา หยัดการ์ดฟ้าไปก่อนเลยครับผมแบบนี้ก็น่าจะแบบว่าไปเกิดใหม่นะสำหรับโกคูมินินะครับผมเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมมีการ์ดแบบว่าการ์ดเขียวต่อเนื่องได้เกิดมาแบบนี้ก็โดนผมดิ เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนด้วย เอาอะไรมามั่นใจแล้วผมกด main เลยตรงนี้ โอ้โหคือ มันล็อก main ผมว่าผมอุตส่าห์จะแบบยังไงผมก็ต้องตุยนะเนี่ย โอ้โหมิดหลอดโอ้คือโอ้โหเมื่อกี้ผมอุตส่าห์จะฉลาดแบบว่า <tsk> โอ้ยจะแพ้ได้อะเนี่ยแล้วมันเหลือสีชนะไง ยังครับยังครับยังก่อนคือเมื่อกี้อะเรา <tsk> โอ้โหผมอุตส่าห์ฉลาดแบบว่าเน้นแบบกด main เพื่อที่ว่าจะให้ เรารีเกตหลบไงแล้วเราจะได้แบบว่ามายัด ultimate จนกันโอ้แต่เขายอมแพ้ด้วยโอ้แต่เมื่อกี้มันเสียดายจริงครูไม่น่าตาย มาครับผมเกมถัดมาก็ โอ้โห มาถึงผมโดนเปิดเลยอะ แล้วคือประเด็น แม่งทีมเขา top tier ด้วยโอ้โหช่วงนี้ผมท้อแท้ง่ายว่าเจอไดหมาเยอะนะครับ ก็ได้โปรดเข้าใจผมหน่อยนะ ไดหมาแบบทำให้ผมปวดหัวจริงๆ จนผมแบบหลอนไปหมดแล้วเนี่ยว่าตอนนี้มันเจอทีมอะไรก็แบบว่าไม่ค่อยจะกล้าสู้ดีละ โอเคหมด combo ครับผม สวยครับมา ก็ โอ้โหเอาเนี่ยเห็นไหมกดแบบไม่คิดอะไรได้996ผมจะรั่วเลย โอ้โห แล้วแม่งเอาจริงนะเนี่ย หมายถึงว่าผมกดได้996แล้วเอาจริงนะเนี่ย มาผมต้านโคแบบพิเศษสวยๆโอเคได้เมนแล้วด้วยผมขอกดเมนไวเลยได้ไหมเนี่ย เพราะว่าอย่างน้อยใครต้องเป็นใครสักคนหนึ่งที่ต้องเสีย1ชีวิตไปก่อน นะครับผม ไปอ้าวแล้วเป็นในส่วนของ what ออกมาเนี่ยเพื่อน มาครับก็เดี๋ยวเราเกมสุดท้ายของวันนี้นะสำหรับโกคูวาร์ปก็ทุกคนตัดสินกันเอาเองแล้วกันนะสำหรับคูวาร์ปนี่มันก็ดีของมันอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ค่อยเห็นคนเฮ้ยผมโดนลบ buff ไอ้บ้าแต่ไม่โดนลบต้านสีนะแต่โดนลบต้านโคบ โอ้โหผมลืมไปว่ามันไม่มีเกราะป้องกันบลาสทุกคนนี่ก็แหละคือข้อเสียหลักๆเลยนะครับผมก็นั่นแหละตามสูตรนะ สวย โอ้โหแล้วจังหวะโดดทำไมมันแปลกๆวะผม สวย คือเพิ่งบ่นไปตะกี้ว่าจังหวะโดดมันแปลกๆสรุปคือได้เฉย นี่แหละครับผมบอกเลยว่ามันแปลกไอ้นี้มันรอยึกเฉยเลยซึ่งเน็ต มันดึงเน็ตปะวะเมื่อกี้คือจังหวะมันไม่ควรที่จะแบบว่ายึกแล้วหลบฟับอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าคนปกติมันก็ควรที่จะ ถ้าเกิดว่าเห็นเรา float step มาข้างหน้าเนี่ยก็ควรที่จะกลัวนิดนึงแล้วก็แบบเผลอโดดโดยสัญชาตญาณมนุษย์หรือไม่ก็คนนี้อาจจะเก่งจริงนะครับผม เก่งจริงก็แล้วไงอะทีมไดหมาก็แค่เล่นทีมก็โกงแล้วเพื่อน จะเอาอะไรมาวัดกับเราวะ บอกหน่อยดิ ดับหนึ่งทีแบบสวยๆไอ้นี่เซ็นใครไม่เต็มด้วย โอ้โหขนาดไม่เต็มแล้วเนี่ย โอ้โหแล้ว โอ้แล้วแบบนี้โกคูผมโอ้โหตัวรีวิวไม่ได้รีวิวเกมท้ายด้วยโอ้โห โอ้โหนี่ มันยังจะยัดการ์ดไม่อีกนะโอ้โหและแรงด้วย เอาคืนไปบ้างเพื่อนยังไม่ตุยครับผมยังอยู่ดีฟิว จวกไว้หนึ่งจวกไว้หนึ่งสวย เปลี่ยนไหมเปลี่ยนครับแบบนี้ก็เสร็จโจรเสร็จเจน อุ้ยไม่มีการ์ด my god แย่แล้วเปลี่ยนก่อนไม่มีการ์ด อ้าวแล้วโดนผมดิโดนผมเล่นด้วยความรวดเร็วเป็นนินจาถึงแม้กล้ามผมจะใหญ่แต่ผมก็เร็วนะ บอกไว้ก่อนนะเร็วนะ ไปครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆแต่ผมว่าต้องกดการ์ด damage ว่ะไม่งั้นมันจะไม่ได้ damage ที่ต่อเนื่องนะครับผม อ้าวแล้วเปลี่ยนโกคูมาแบบนี้ก็ เสร็จโจรดิ เปลี่ยนโกคูมาแบบนี้เสร็จโจรดิ ได้ Endurance ไหมไม่ได้หรอได้ครับผม Endurance โอ้โห ระหว่างได้ Endurance กับเราจะเสียเจ้าทรังไป นั่นแหละครับผมเราน่าจะต้องเสียสักใครคนใดคนหนึ่ง ผมว่าเซลล์เราเนี่ยไม่น่าจะเสียนะเพราะว่า มันต้องลบ buff ปะวะ ถ้าผม ไม่ผิดพลาดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่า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 เพิ่งสู้ ผมนึกว่าเขาโดดแล้วอุ้ยผมยังไหวผมยังชิวเฮ้ยผมต้องให้ทั้งตุยแทนว่ะทั้งเพื่อน นายมาได้ทันเวลาพอดีเหมือนรู้ใจ หมดเถอะเพื่อน การ์ดหมดเถอะเพื่อนโอเค สวยครับ สวยครับ แล้วคือจังหวะนี้มันเป็นของเราแล้วว่ะ มา ไม่ว่าจะคูไหนคูมินิหรือคูสี่ก็มาเหอะผมไม่ได้กลัวอยู่แล้วแต่ก็กลัวอยู่แต่ว่าเอาไปเต็มๆครับผมไม่มี endurance แล้วดิเอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มี indestructible โอ้โหแม่งเดาถูกด้วย นู่สวยแล้วก็รู้เลยทรงนี้มา tackle แบบนี้ก็ต้องโจมตีต่อสิครับสวยมาก อุ้ยอย่าตุ ยังไม่ตุยครับผมยังอยู่ผมยังอยู่ในเกม โอเค สวยงามมากสวยงามมากๆตอนนี้ ผมว่ามันน่าจะจบแล้วแหละ จบไหม จบไหมจบเถอะ แย่แล้วว่ะ แย่แล้วว่ะผมไม่ได้เตรียมใจที่จะทำแบบนี้ แย่แล้วว่ะเราจะโดนพลิกโฉมจากเบจิต้าซูเปอร์ไซย่า3หรือเปล่าวะ ไม่พลิกครับผมยังไม่ตุย โอ้โหแต่แย่แล้วว่ะ แย่แล้วว่ะ เฮ้ยแต่ถ้าทั้งเรา เฮ้ยทั้งเรามี Endurance อยู่ป่ะผมจำไม่ได้นี่แหละครับแล้วก็โดน เดาไม่ถูกนะครับผมตามสูตรของเกม Dragon Ball Legends โอ้โห10 ล้านเลยเหรอวะ ทั้งเรายังมี Endurance อยู่ครับผมไม่ต้องกลัวแล้วแบบนี้ก็น่าจะจบเกมหรือเปล่าครับผม โอเคผมว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะก็สำหรับโกคูวาตัวนี้เนี่ยก็ใครคิดเห็นยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้นะครับผมสำหรับส่วนตัวผมมันยังไม่จบสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะแต่ว่าไอการไม่มีหมัดอะไรอะหมัดมันไม่มีเกราะป้องกัน blast ให้เนี่ยมันก็เป็นปัญหาใหญ่อยู่นะสำหรับส่วนตัวผมเฮ้ยเดี๋ยวผมจะแพ้เอานะเนี่ย สวยเขาหลบโอเคแล้วผมมีการเขียวก็น่าจะปิดจ็อบแล้วก็ยังไงเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับก็ใครคิดยังไงกับโกคูวาร์ปก็คอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้นะสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาไปกับเจ้าเซลล์ตัวนี้แล้วเพราะว่าโกคูวาร์ปของเราเนี่ยตุยไปตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมลาไปก่อนแล้วบายบุย
暇つぶしにはなったな。